YanYan Channel พากย์มังงะ
ฮึบ อ่ะ บ้าจริง หรือว่า ตอนนี้ข้ากลายเป็นคนไร้ประโยชน์ไปแล้วจริงๆ ทวีปโลกส่วนที่ซึ่งวรยุทธ์และพลังคือทุกอย่าง มีแต่ผู้แข็งแกร่งที่จะได้รับการเคารพ สำหรับคนธรรมดาที่อยากจะเป็นนักรบ พวกเขาต้องปลุกเส้นชีพจรยุทธของตนให้ตื่นก่อน เส้นชีพจรยุทธคือช่องทางภายในร่างกายของมนุษย์ ที่สามารถรับรู้และดูดซับพลังวิญญาณ เป็นรากฐานของนักรบ พวกเขาสามารถส่งพลังวิญญาณไปยังทุกจุดของร่างกาย ทำให้นักรบมีความสามารถในการตัดแม่น้ำด้วยดาบ เรียกลมและฝน และยังมีพลังในการทำลายฟ้าดิน พลังวิญญาณ พลังรูปแบบหนึ่งที่มีอยู่ในโลก ที่ทั้งมนุษย์และสิ่งมีชีวิตสามารถดูดซับได้ ข้าชื่อลู่หาว เมื่อเดือนที่แล้ว ข้าปลุกเส้นชีพจรยุทธทั้งสี่ให้ตื่นขึ้น เป็นศิษย์รุ่นใหม่ของตระกูลลู่แห่งเมืองเทียนกุย อย่างไรก็ตาม เพราะข้าบังเอิญมาพบเพื่อนของข้า ลู่เสี่ยวหลิน กำลังทำร้ายศิษย์หญิงคนหนึ่งอย่างลับๆ ช่วยด้วย เมื่อข้าเห็นก็ไม่อาจทนนิ่งเฉยได้ จึงเข้าไปช่วยเหลือ โดยที่ไม่รู้เลยว่าข้าตกหลุมพรางของหัวหน้าตระกูลลู่เทียนอิน ลู่เทียนอินเป็นปู่ของลู่เสี่ยวหลิน ปรากฏว่าพวกเขาอิจฉาความก้าวหน้าของข้า จึงได้จัดฉากเรื่องต่ำช้าขึ้นมา
ลู่ห่าวทำร้ายข้าบังเอิญว่าข้าได้ลู่เสี่ยวหลินช่วยไว้ และลู่ห่าวกำลังจะฆ่าข้า
ต่อมาพวกเขากล่าวหาว่าข้าวางแผนต่อต้านตระกูลและทำลายเส้นชีพจรของข้าจนสิ้น จากนั้นพวกเขาก็ขับไล่ข้าออกจากตระกูล บัดนี้ข้าได้เสียเส้นชีพจรยุทธไปแล้ว ในโลกที่บัลลังก์คือทุกอย่าง ข้ายังมีที่ยืนในโลกนี้ด้วยเหรอ สิบปีแม่น้ำทางตะวันออก เกล็ดทองคำแปลงร่างเป็นมังกรในบางครั้ง ข้ากลับสำนักกระบี่โซนแล้ว เจ้าต้องดึงตัวเองขึ้นมาเหมือนกัน หวาเตี้ยอี เตี้ยอีเป็นคนเดียวที่ดูแลข้าในตอนที่ข้าตกต่ำ ไม่อยากจะเชื่อว่านางจะเป็นศิษย์ของสำนักกระบี่โซนที่น่านับถือ
หากเจ้าต้องการตอบแทนข้า ก็จงดำเนินชีวิตต่อไปอย่างแน่วแน่
ได้ ข้าจะไม่ยอมแพ้ จะลุกขึ้นสู้ ไม่อย่างนั้น ข้าจะตอบแทนลู่เสี่ยวหลินและลู่เทียนอินได้อย่างไร พวกมันเห็นข้าเป็นศัตรูอยู่แล้ว เพื่อความปลอดภัยของข้า ข้าต้องรีบออกจากเมืองเทียนกุย ร้านขายอาวุธ เมืองเทียนกุย อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ข้าถูกไล่ออกมา แม้แต่การซื้อกระบี่ป้องกันตัวเอง ก็ถือเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย แต่ถ้าหากไม่มีอาวุธติดตัวไปด้วย การออกจากเมืองก็จะยิ่งอันตรายขึ้นอีก เถ้าแก่มีอันที่ถูกๆบ้างไหม โห นั่นเทียนหาว คนที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในเมืองเทียนกุยไม่ใช่หรอ นี่ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว ข้านึกว่าเจ้าตายแล้วซะอีก ลู่เซียวลิน จับมันไว้ อย่านะเว้ย ลู่หาว ไม่เพียงแต่เจ้ากล่าวความเท็จใส่ความข้า แต่เจ้ายังพยายามที่จะฆ่าเพื่อนในตระกูลเช่นข้าด้วย เจ้าจงคุกเข่าขอโทษข้าเดี๋ยวนี้ แล้วข้าจะละเว้นชีวิตเจ้า ฮะ บังคับให้ข้าคุกเข่าต่อข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลเหรอ แม้ว่าท้องฟ้าจะถล่มลงมา ข้าก็ไม่มีวันทำ หน่อย ถ้าไม่ทำก็ตายซะ อึก อึก ลู่เสี่ยวลิน อยู่ในขั้นหลอมปราณระดับสอง ข้าในตอนนี้ไม่มีทางสู้ได้ ทำอะไรมันไม่ได้เลย ท่านี้ จะเป็นการทำลายส่วนล่างของเจ้าอันดับแรก ขาค่ะ มันไม่รู้สึกอะไรเลย ค่ะ กำลังจะตาย ขาของข้า มันกำลังถูกรักษางั้นเหรอ ข้าจำได้ว่าท่านพ่อเคยเล่าว่าตระกูลลู่อาจมีศักยภาพที่ปลุกสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้ เมื่อตื่นขึ้นแล้ว พลังของมันก็จะไร้ขีดจำกัด สายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังพิเศษที่สามารถปราบปรามเส้นชีพจรยุทธอื่นได้ เงื่อนไขในการปลุกนั้นยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่พลังอันมหาศาลของสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สามารถนำพลังของนักรบมาสู่จุดสุดยอดได้ โดยไม่มีนักรบคนใดเทียบได้ นี่ข้าปลุกสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเหรอ ลูกเตะนี้จะปลิดชีวิตเจ้า อย่างนั้นเหรอหรอ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะทำให้เจ้ารู้ซึ้งว่า ตายไปซะยังดีกว่า อัก ลู่เสี่ยวลิน รู้ไหมว่าตั้งแต่ที่ข้าพิการไป ข้าใช้ชีวิตยังไง ข้าผ่านอะไรมาบ้าง การโจมตีนี้คือหนี้ที่เจ้าควรได้รับ ต่อไปเป็นส่วนของปู่เจ้า ลู่เทียนอิน ดาบนี่ เป็นการลงโทษที่คนหนึ่งเจ้าควรได้รับ คนทรยศ เจ้า เจ้าคนขี้ขลาด เจ้าบังอาจทำลายการฝึกฝนของข้า เจ้าสมควรโดนแบบนี้แล้ว เออ ลู่เสี่ยวลินถูกลู่หาวทำให้กลายเป็นคนพิการ แย่แล้วนายน้อยถูกลู่หาวทำลายการฝึกฝนที่ร้านขายอาวุธ โจรในเมืองเทียนกุย บังอาจนัก ใครกล้าทำลายหลานชายของข้าเช่นนี้ หาตัวมันให้เจอ ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินหา ก็ต้องเอาตัวมันมาถลกหนังให้ได้ ขอรับ ขอรับ ขณะที่ทุกคนกำลังค้นหากันอย่างแข็งขันในเมือง
ตอบมา เคยเห็นคนในรูปนี้ไหม ไม่ไม่ข้าไม่เคยเห็น
พวกเขารู้เพียงเล็กน้อยว่าลู่เหาได้ออกจากเมืองไปแล้ว และซ่อนตัวอยู่ในภูเขาด้านนอก สามวันต่อมา ว่ากันว่าผู้ที่ปลุกสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สามารถชุบชีวิตเส้นชีพจรยุทธของตนเองขึ้นมาใหม่ได้ และพัฒนามรดกของเส้นชีพจรยุทธที่เกินกว่าเส้นชีพจรยุทธธรรมดาจะทำได้ แต่ทำไมหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วข้ายังคงไม่สามารถฟื้นฟูเส้นชีพจรธรรมดาได้แม้แต่เส้นเดียวเลย หรือข้าต้องผสมผสานกับวิชาบรรพชนตระกูลลู่ ก้าวมังกรทองแปลเปลี่ยน ตำนานเล่าว่าก้าวมังกรทองแปลเปลี่ยนเป็นวิชาการฝึกที่ทรงพลังที่สุดของตระกูลลู่ หลังจากแปลงร่างทั้งเก้าครั้ง คนคนนั้นจะสามารถท้าทายฟ้าดินได้ด้วยกายาทองคำที่ไม่อาจทำลายได้ อย่างไรก็ตามหลังจากหลายปีศิษย์ในตระกูลฝึกฝนก็พบว่าไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง บัดนี้ถือว่าเป็นทักษะที่ถูกละทิ้ง ก้าวมังกรทองแปรเปลี่ยนนั้นเป็นที่รู้จักของลูกหลานตระกูลลู่ทุกคน ดังนั้นจึงคุ้มค่าที่จะลอง เปิดใช้วิชา สี่สิบห้าวันผ่านไป สำเร็จไม่เพียงแต่สามารถรักษาเส้นชีพจรธรรมดาได้ การฝึกฝนของข้ายังไปถึงขั้นรวมปราณระดับสองอีกด้วย ก้าวมังกรทองแปรเปลี่ยนต้องใช้ร่วมกับสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ในที่สุดข้าก็เปิดเส้นชีพจรมรดกสำเร็จ ผู้คนมักพูดว่าการฝึกฝนด้วยเส้นชีพจรมรดกนั้นรวดเร็วพอๆกับการมีเส้นชีพจรธรรมดาห้าเส้น และหากคนสองคนมีระดับการฝึกฝนเท่ากัน คนที่มีเส้นชีพจรมรดกจะมีพลังมากกว่าคนที่มีเส้นชีพจรธรรมดาถึงห้าเส้น เมื่อข้าฟื้นฟูเส้นชีพจรธรรมดาทั้งสามเส้นที่เหลือได้ ความเร็วในการฝึกฝนของข้าจะเหนือกว่าอัจฉริยะที่มีเส้นชีพจรแปดเส้น แม้ว่าเส้นชีพจรธรรมดาจะถูกจำกัดไว้เป็นแปดเส้น แต่เส้นชีพจรมรดกไม่มีข้อจำกัดดังกล่าวนี้ แม้ว่าการเปิดเส้นชีพจรมรดกจะเป็นเรื่องยากและต้องมีสถานการณ์พิเศษหรือมีสมบัติที่หายาก ใครจะรู้ว่าข้าจะมีโอกาสเปิดเส้นชีพจรมรดกอื่นๆในอนาคตอีกหรือไม่ เฮ้อ เจ้าหมาแก่ลู่เทียนอิน แม้ว่าเจ้าจะอยู่ขั้นปานแท้ระดับหก แต่ข้าเชื่อว่าวันตายของเจ้าอยู่อีกไม่ไกล ในป่าลึกนอกเมือง สัตว์กลายพันธุ์ขั้นสอง หมาป่าจันคราม ความแข็งแกร่งของหมาป่าจันครามเทียบเท่ากับผู้ฝึกยุทธขั้นรวมปานระดับสาม อยากรู้ว่าขั้นรวมปานระดับสองจะรับมือได้หรือไม่ มาเลย สำเร็จ เมื่อครู่นี้ค่ะได้รับการโจมตีจากหมาป่าจันครามด้วยร่างกายของข้าทว่าเหลือเพียงรอยข่วนเพียงไม่กี่ที่เท่านั้น ดูเหมือนว่าสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ร่างกายของข้าแข็งแกร่งขึ้นมาก โดยทั่วไปแล้วในตัวสัตว์อสูรจะมีแก่นผลึกอยู่ แก่นผลึกสัตว์อสูรกักเก็บพลังงานของสัตว์อสูรและสามารถนำไปใช้ในการฝึกฝนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งได้ทำให้มันเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับผู้ฝึกยุทธ เยี่ยมเจออีกอันละ เจ้าบัดซบมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่เอง เพื่อให้ได้เจอเจ้าข้ายอมทิ้งได้แม้กระทั่งได้กลับไปตระกูลหลักวันนี้ข้าจะสับเจ้าแล้วเอาไปให้หมากินซะ ลู่เสี่ยวลิ้นเหรอเจ้าถูกข้าทำให้พิการแล้วนี่ หลังจากที่เจ้าทำร้ายข้าตระกูลหลักก็ได้ส่งยอดฝีมือเขตแดนลับมาที่เมืองเทียนกุยและช่วยเขาไว้ ยอดฝีมือเขตแดนลับเหรอ <laughs> เลิกถามกันแค่นี้ที่เจ้าทำร้ายข้าได้ก็เพราะลอบโจมตี วันนี้ข้าเตรียมตัวมาอย่างดีและจะไม่ยอมให้เจ้าออกไปจากที่นี่อย่างเด็ดขาด โจมตีมันใครที่ฆ่ามันได้ข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม โจมตีเหรอ ข้าเพิ่งเห็นเขาฆ่าหมาป่าจันครามด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเกรงว่าแม้แต่เขตรวมปราณระดับสี่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา อะ ไร้ประโยชน์มันก็แค่พยายามจะอวดตัวต่อหน้าคนอื่นเท่านั้น คนไร้ประโยชน์อย่างมันจะสังหารหมาป่าจันครามได้อย่างไร ดูให้ดีว่าข้าจะสั่งสอนมันยังไง เฮ้อเจ้ายังพอเข้าใจลูกน้องของเจ้าบ้างแต่ถ้าว่า เจ้ากำลังลนหาที่ตายซะเอง <laughs> เจ้าคิดว่าฝ่ามือผนึกขั้นแรกของเจ้าจะเอาชนะขั้นสามสมบูรณ์ของข้าได้งั้นเหรอ หลู่หอข้าจะบดขยี้เจ้าให้เป็นชิ้นๆ ฝ่ามือผนึกข้า ทะลวงเข้ามาได้ นี่มันอะไรกัน ลู่เซียวหลิน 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 เขา อึก ฮะ แม้ว่าเราทั้งคู่จะใช้วรยุทธ์ระดับเหลืองฝ่ามือทลายภูผาด้วยพรจากสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์และวิชาเก้ามังกรทองแปรเปลี่ยนทำให้เจ้ากับข้าต่างกันคนละโลก ลู่เซียวหลินก่อนหน้านี้ข้าอุตส่าห์ไว้ชีวิตเจ้าแต่เจ้ากลับมาหาที่ตายเอง ลู่หาว ไว้ชีวิตข้าด้วย วันนี้ ข้าจะทำให้แน่ใจว่าเจ้าตายจริงๆ ลู่หาวไว้ชีวิตพวกเราด้วยพวกเราถูกบังคับ พวกเราไม่ได้อยากทำร้ายเจ้า พวกเจ้าไปได้ แต่พวกเจ้าต้องบอกเรื่องปรมาจารย์เขตแดนลับ ที่ลู่เสี่ยวหลินพูดให้ข้าฟัง ไปซะขอบครับ ตระกูลหลักลู่ได้ค้นพบดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใหม่ที่สามารถรองรับผู้คนได้นับแสนน่าแปลกใจที่พวกเขาส่งปรมาจารย์แดนลับมายังเมืองเทียนกุย ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาอ้างว่าปรมาจารย์รายนี้กำลังค้นหาพ่อแม่ของข้า และต้องการป้องกันไม่ให้ข้ากลับไปยังตระกูลหลัก พ่อแม่ของข้าไม่ได้ถูกฆ่าโดยสัตว์อสูรในตอนที่ไปทำภารกิจตอนสมัยข้ายังเด็กหรอกเหรอ หรืออาจมีบางอย่างที่น่าสงสัยเกี่ยวกับการตายของพวกเขา ขั้นพลังยุทธแบ่งออกเป็นสิบขั้นและเก้าระดับย่อย ขั้นที่หนึ่งคือกันกายาควบรวมปานปานแท้และวรยุทธศักดิ์สิทธิ์ตามด้วยระดับหวงจือซวนจือปฐพีสุดขอบเขตสวรรค์สุดขอบเขตซึ่งรวมกันเป็นสี่ขอบเขตสุดแดนขอบเขต ผู้ที่เข้าสู่ดินแดนลับนั้นไม่มีข้อยกเว้นเหล่ายอดฝีมือชั้นนำในจักรวรรดิ แม้ว่าจะมีตำนานเขตแดนเอกภาพและยอดฝีมือในเขตแดนเทพยุทธนอกเหนือเขตแดนสุดขอบทั้งสี่ แต่ตอนนี้ปรมาจารย์ดินแดนลับกำลังมุ่งเป้าหมายมาที่ข้าเท่านี้ความกดดันก็มีมหาศาลแล้ว แต่เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อแม่ข้า เช่นนี้แล้ว ข้าจำเป็นต้องตรวจสอบอย่างละเอียด เมืองเทียนกุยจวนตระกูลลู่ เฮ้พวกศิษย์ตระกูลนอกล้วนแต่เป็นพวกสวะรวมถึงลู่หาวด้วยเจ้านั่นเป็นสวะในหมู่ของพวกสวะเลย ลู่เสี่ยวเอ๋อ ลู่จ้านคำพูดที่เจ้าว่าร้ายพี่ลู่หาวข้าไม่อาจปล่อยผ่านได้ พลังวิญญาณในเมืองเทียนกุยนั้นต่ำกว่าในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลหลักของเรามากมันเป็นเพียงความแตกต่างทางสิ่งแวดล้อม เสี่ยวเอ๋อ นั่นลู่เสี่ยวเอ๋อเหรอ ไม่คิดว่านางจะจำข้าได้ด้วย เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ข้าอยู่ในตระกูลหลัก ข้าเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ปลุกเส้นชีพจรยุทธขึ้นมา
อย่ารังแกพี่ลู่หาวนะ
คนอื่นๆบอกว่าข้าไร้ประโยชน์ แต่มีเพียงเสี่ยวเอ๋อเท่านั้นที่ยินดีที่จะเล่นกับข้า ฮ่าฮ่า เมื่อพูดถึงลู่หาว เจ้าได้ยินไหมว่าพ่อของมันถูกลู่ทรงซือหลอก ลู่อู ยังไงเหรอ ลู่จอน พ่อของลู่หาวยอมสละทรัพย์สินทุกอย่าง เพื่อกล่อมให้ลู่ซือมอบน้ำค้างวิญญาณมังกรศักดิ์สิทธิ์ให้ลู่หาว ตอนอายุหกขวบ ดังนั้นลู่หาวถึงปลุกเส้นชีพจรยุทธได้ ทว่าลู่ทรงซือเจ้าเล่ห์มอบของปลอมให้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากรู้ความจริง พ่อของลู่หาวก็ทะเลาะกับลู่ทรงซือ ทว่าลู่ทรงซือมีพรรคพวกมากกว่า ฝ่ายพ่อของลู่หาวที่มีจำนวนน้อยกว่า ก็ได้รับบาดเจ็บจนต้องออกจากตระกูลหลักไป ตอนนี้แม้แต่ในหมู่ตระกูลรอง ลู่หาวก็ถูกไล่ออกแล้ว ครอบครัวของลู่หาวช่างโชคร้ายจริงๆ <laughs> การออกมาเปิดหูเปิดตา ดูพวกตระกูลรองก็ใช่จะเปล่าประโยชน์เลยสักทีเดียว
ลู่อู ลู่จาน ข้าแนะนำว่าอย่าพูดมากดีกว่า ยามที่ข้าสืบหาความจริง เรื่องลู่หาวกับครอบครัวของเขาจนกระจ่าง ข้าจะให้คนผิดมาชดใช้
จ้าจ้า แต่ว่าหลู่ทรงซือส่งคนไปฆ่าลู่หาวแล้ว พี่ลู่หาวของเจ้าคงจะไม่หลอดแล้วล่ะ ที่แท้หลู่ทรงซือจากตระกูลหลัก คือคนที่ทำให้พ่อแม่ข้าอยู่ในอันตราย และส่งลู่เซียวหลินมาฆ่าข้า ในเมื่อลู่ทรงซือคิดจะฆ่าครอบครัวข้า ข้าจะแข็งแกร่งขึ้น และทำให้ลู่ทรงซือต้องชดใช้ หนึ่งเดือนครึ่งต่อมา นอกตลาดนักรบเมืองเทียนกุย ผนึกสัตว์อสูรหมาป่าจันครามช่างดีจริงๆ หลังจากใช้มันไม่เพียงแค่ทำให้เส้นชีพจรยุทธของข้ามั่นคงขึ้นเท่านั้น ยังช่วยให้วิชาก้าวมังกรทองแปลเปลี่ยนเข้าสู่รูปแบบสมบูรณ์ขั้นแรกด้วย เขตแดนกันลมปราณขั้นสอง เส้นชีพจรยุทธมรดกหนึ่งเส้น เส้นชีพจรยุทธธรรมดาสองเส้น ว่ากันว่าเมื่อวิชาก้าวมังกรทองแปลเปลี่ยนไปถึงรูปแบบที่สมบูรณ์จะได้ทักษะเฉพาะตัวมา เหตุใดข้าถึงยังไม่ได้ล่ะ
เชิญเข้ามา มาตั้งกลุ่มไปที่สำนักโซนเจียนกัน
เส้นทางสายนี้อันตรายมาก ผู้ที่อยู่ต่ำกว่าเขตแดนกันลมปราณขั้นสามไม่ควรลอง
สำนักโซนเจียนเปิดรับสมัครศิษย์สายนอกแล้ว สำนักโซนเจียนเป็นกำลังสำคัญในดินแดนตะวันออกทั้งหมด เป็นความฝันของผู้ฝึกยุทธทุกคน หากข้าสามารถเข้าสู่สำนักโซนเจียนได้ ไม่เพียงแต่ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่ฮวาเตี้ยอีอยู่ที่นั่น ข้าสามารถตอบแทนที่นางช่วยชีวิตข้าได้
นี่พ่อหนุ่มที่อยู่ตรงนั้น ชื่อว่าอะไรเหรอ
ฮะ
มารวมกลุ่มไปสำนักโซนเจียนกับพวกเราไหม การเดินทางไปสำนักโซนเจียนล้วนเต็มไปด้วยอันตราย พวกเราอยากได้คนร่วมทางถึงห้าคน ตอนนี้ขาดอีกหนึ่ง
แต่ว่าข้าอยู่เขตแดนกันลมปราณขั้นสอง พวกเจ้าไม่กลัวว่าข้าจะเป็นตัวถ่วงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก การพบกันถือเป็นโชคชะตา ไปด้วยกันเถอะ
แปลกที่คนอื่นรังเกียจที่จะร่วมกลุ่มกับเขตแดนกันลมปราณขั้นสอง แต่คนเหล่านี้ดูไม่รังเกียจเลย
คืนนี้พักกันที่นี่ล่ะ ข้าจะไปเก็บฟืนก่อน
แบ่งอาหารให้กับทุกคน ข้าจะไปหามัน มันไม่ปกติ สองคนนี้ดูเหมือนเรียบง่าย แต่ข้ามีความรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเข้าสำนัก
เจอตัวละ
ระวัง ต้องการอะไร เคลื่อนไหวเร็วมาก
สมกับเป็นประมุขน้อยตระกูลกู อายุแค่นี้ก็ฝึกฝนบาทาเงาพูดถึงขั้นนี้แล้ว
อันที่จริงก็ต้องการชีวิตเจ้า รางวัลหนึ่งหมื่นตำลึง เป้าหมายไม่ใช่ข้างั้นเหรอ ทั้งสองคนนี้มีความแข็งแกร่งเขตแดนกันลมปราณขั้นสี่ โอกาสของเราดูไม่สู้ดีนัก
พี่ชายที่อยู่ข้างหลังข้า นี่ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าต้องกังวล รีบหนีไปซะ อ่ะ ไม่นะ โซ่เหล็ก แบบนี้ก็ใช้บาทาเงาพูดไม่ได้นะสิ ฮ่าฮ่าเจ้ามันยังอ่อนหัด เฮ้ที่พวกเจ้าชวนข้ามาเพื่อให้คบคนไม่ใช่หรือไง นี่เจ้า คนคนนี้เป็นคนดีสมควรได้รับการช่วยเหลือ <laughs> เจ้ามาเพื่อให้คบคนเท่านั้นแต่อยากสอดมือเข้ามายุ่งเรื่องของคนอื่นงั้นเหรอ หากอยากเล่นเป็นผู้กล้านัก ก็จงตายเป็นคนแรกไปซะ หนีไปพวกมันอยู่เขตกันลมปราณขั้นสี่เจ้าสู้ไม่ได้หรอก <laughs> พวกเจ้าคู่ควรด้วยเหรอ อ๋อ เขา เขาฆ่าพวกมันทั้งหมดในพริบตาเดียวทำได้ยังไง วิชาเก้ามังกรทองแปลเปลี่ยนผสานกับเส้นชีพจรยุทธมรดก ช่างทรงพลังจนน่าเกรงขามเสียจริง อะ เอ๊ะเจ้าฆ่าพวกเขา เจ้าคงไม่ฆ่าข้าด้วยใช่ไหม ไม่เป็นไรพวกนักฆ่าตายแล้วข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า งั้นเหรอ โล่งอกไปที ตายซะ อึก คาดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะฆ่าลูกน้องสองคนของข้าได้ ดูท่าคนไม่โดดเด่นเช่นเจ้า จะดูถูกไม่ได้สินะ นี่มันกันลมปราณขั้นหกแข็งแกร่งกว่าสองคนนั้นอีกเหรอ เจ้าเด็กโอหังเจ้าล้ำเส้นมากไปแล้วตายที่นี่ซะเถอะ พี่ชายไม่ต้องสนใจข้าหนีไปซะ ตายซะ อัก คาดไม่ถึงว่านางจะซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้ ข้าจะมาตายที่นี่เหรอ พวกเจ้าหนีไม่พ้นแล้ว ไม่นะ ข้าจะมาจบที่นี่ไม่ได้ หมัดมังกร
พวกเจ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา บ๊ายบาย